สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมเหรียญเสมา ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับ เป็นพิมพ์แขนเล็กทั้งสามเหรียญนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้นะครับ อายุก็ หกสิบ กว่าปีนะฮะ หกสิบหก ปีแล้วนะฮะ สิ่งที่ผมชอบในเหรียญสามเหรียญเนี่ยก็คือนะครับ อย่างแรกก็คือว่า เป็นพิมพ์พระลีลายืนด้วยความมั่นคงนะครับ เนี่ยนะฮะ เป็นพระประธานของ พุทธมณฑลนะที่เพื่อนๆคุ้นเคยนะฮะ อยู่ในกำลังก้าวไปข้างหน้านะครับ ก็ถ้าแขวนแล้วก็เชื่อกันว่าจะก้าวหน้าอะไรเงี้ย แล้วยืนอย่างมั่นคงด้วยนะครับ เนี่ยนะ ส่วนด้านหลังเนี่ยที่สำคัญก็คือเนี่ยนะครับ เป็นคาถาที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเลยนะครับ ก็คือคาถาเยธัมมานะครับ ก็จะเขียนว่าเยธัมมาเหตุปัปภวานะฮะ แล้วก็ เตสังเหตุงนะฮะ ตถาคโตนะฮะ เตสัญจะโยนิโรโทนะฮะ เอวังวาทีมหาสมโนตินะครับ ซึ่งเป็นคาถาที่ ตอนนั้นพระอัสสชินะฮะ พูดให้พระสารีบุตรซึ่งยังยังไม่ได้บวชในพุทธศาสนาตอนนั้นที่ชื่อว่าอุปติสสะปริพาชกฟังนะครับ ซึ่งท่านได้ถาม พระ อัสสชินะครับว่าเออ ท่านดู มีแบบความน่าเชื่อถือมากเลย ท่านเป็นสาวกของพระศาสดาองค์ไหนอาจารย์ของท่านสอนอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ พระอัสสชิท่านก็เลยแสดงธรรมบทนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นบทสรุปเกี่ยวกับหัวใจพระพุทธศาสนาที่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สั่งสอนไว้นะครับ ก็คือธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุนะฮะ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นนะครับ และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะมีปกติสั่งสอนอย่างนี้นะครับ ก็จะมีคำแปลหลายๆอย่างที่ใกล้เคียงกันนะ ก็คือ พูดถึงเหตุและก็การดับของเหตุนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจของศาสนาเลยนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่านะครับ หลังจากที่ พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็ไปแสดงธรรมให้ปัญจวัคคีย์นะครับ แล้วก็ ในนั้นก็มีพระสัชชิด้วย แล้วก็หลังจากนั้นนะฮะ พระสัชชิท่านก็ไป เดินบิณฑบาตในเมืองน่าจะเป็นนาลันทานะครับ ซึ่งตอนนั้นพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลาซึ่งเป็นอัครมหาสาวกซ้ายขวา ยังไม่ได้บวชเข้ามานะ พระสารีบุตรท่านก็ชื่อว่าอุปติสสะปริพาชกนะครับ ส่วนพระ โมคคัลลานะท่านก็ชื่อโกริตะปริพาชกนะครับ หลังจากได้ฟังเนี่ยนะฮะธรรมของ พระท่านอัสสชิเนี่ยก็เลยรู้สึกว่า ดวงตาเห็นธรรมนะครับ ก็ประมาณว่าได้เป็นโสดาบันในเบื้องต้นเงี้ย แล้วก็ไปพบพระพุทธเจ้านะ หลังจากนั้นเมื่อไปพบแล้วไม่นานเนี่ย พระสารีบุตรท่านก็ ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะฮะพระโมคคัลลานะก็เหมือนกันนะท่านโมคคัลลานะเนี่ยประมาณเจ็ดวันหลังจากนั้นนะฮะส่วนพระสารีบุตรนี่ก็สิบห้าวันแล้วก็ พวกบริวารอีกสองร้อยห้าสิบท่านที่ไปด้วยกันก็สุดท้ายก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดนะฮะทำให้คาถาบทนี้เนี่ย ถูกจารึกไว้ตามโบราณสถานต่างๆในยุคทวารวดีหรือยุคที่มีการเผยแพร่ศาสนาพุทธเข้ามาอย่างมากมายนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเหรียญนี้ก็นำมา เขียนไว้นะครับซึ่งเหรียญที่ปลุกเสกในปี สองพันห้าร้อย ที่เป็น ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนี่ก็คือถือว่าเป็น พิธีกรรมที่สุดยอดมากๆที่สุดครั้งหนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงชอบเหรียญนี้เป็นพิเศษเพราะว่ารวบรวมทั้ง ความเป็นความก้าวหน้าในการดีไซน์ตรงนี้นะครับแล้วก็มีคาถาที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนานะครับว่าธรรมเราได้เกิดจากเหตุพระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุและความดับของพระธรรมเหล่านั้นนะครับ เนี่ยนะฮะฟังแล้วมันก็เข้าใจง่ายนะครับว่า ดับที่เหตุนะครับทุกอย่างนะครับทีนี้เรามาดู รายละเอียดขององค์พระบ้างนะครับเนี่ยสามเหรียญนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันที่ลักษณะ ของพระก่อนนะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ยห่วงหูเหรียญนะครับที่จะเป็นจุดที่ดูง่ายที่สุดนะครับ เนี่ยนะฮะ จะเป็นแบบวงรีนะครับ เป็นงานกองกระสาบนะครับเพราะจะเป็นวงรีแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะตัดเรียบๆสวยๆเลยนะครับแล้วก็ มีการตัดหักหักครึ่งนะครับจะไม่ตัดปุ๊บไปทีเดียวขาดนะครับ แต่ถ้าเห็นห่วงแบบนี้ชัดนะครับง่ายเลยแล้วก็ต้องมีการตัดแบบนี้ด้วยนะครับเหรียญจะบางๆนะครับไม่ได้หนามากแล้วก็เห็นไหมฮะความเรียบของตรงห่วงเนี่ย ลักษณะเป็นวงรีรูปไข่เลยนะฮะเนี่ยนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยก็คือตรงรัศมีเนี่ยนะฮะปลายจะเป็นแหลมแบบแหลมคมชัดเลยนะฮะเนี่ยนะฮะ ตรงนี้นะ แล้วด้านนี้ก็จะนูนเห็นไหมฮะ เม็ดพวกนี้ก็จะกลมสวยงามนะครับเนี่ยนะฮะตรงนี้สันตรงนี้จะ ไม่ได้โด่งมากนะครับจะประมาณแบนๆประมาณหนึ่งนะครับถ้าโด่งๆเนี่ยจะไม่ค่อยใช่แล้วนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นพิมพ์แขนเล็กนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะแขนจะเล็กเรียวแล้วปลายดูนะฮะแหลมเปี้ยวตรงนี้เลยนะครับคมมากนะครับแล้วก็มีตรงจุดนี้ที่เป็นแหลมๆแล้วก็แยกห่างออกมาจากตัวนิดนึงนะฮะ ขาและบัวก็ชัดนะครับเนี่ยนะฮะ เนื้อผิวก็จะเป็นเหมือนอัลปาก้านะอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นจะมีความเก่าเหลืองๆเป็นน้ำทองน้ำทองอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีเส้นสายฝนเนี่ยวิ่งจากบนลงล่างเนี่ยนะฮะ แบบมากมายเลยนะไอ้เนี่ยนะฮะเพื่อนเห็นไหมครับ เป็นแบบนี้นะ อันนี้นะฮะ เยอะไปหมดนะครับ ส่วนขอบตัดเนี่ย นะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็นหักครึ่งแบบนี้นะครับเพื่อนๆลองจำตรงนี้ไว้นะครับถ้าเป็นตัดแบบทีเดียวขาดเนี่ยไม่ใช่นะฮะต้องมีเนี่ยฮะตัดแบ่งครึ่งเห็นเป็นเส้นแบ่งครึ่งชัดเลยนะครับ ทั้งซ้ายขวาเลยนะฮะเนี่ยนะครับ เนี่ยนะ มีพิมพ์แขนใหญ่แล้วก็มี ตัวยันเนี่ยปลายยันไปติดตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นยันห่างนะถ้ามียันชิดก็คือเส้นนี้จะไปติดขอบนะครับ เนี่ยด้านหลังตรงนี้จะแบนนะเห็นไหมจะมีแล้วก็จะมีทั้งเป็นขอบตะไบ อะไรขอบเลื่อยด้วยนะครับถ้าเป็นขอบเลื่อยจะเลื่อยเข้ามาลึกถึงข้างในนี้เลยนะฮะ ส่วนตัวอักษรก็จะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่อันนี้เป็นแบบตัวอักษรเล็กนะครับเนี่ยนะฮะจะเล็กกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูทั้งสามเหรียญกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเวลามันจะไม่ทันเนาะผมอยากให้สักแปดนาทีนะ เนี่ยนะครับ อ่า นี่นะครับเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าขอบ จะครึ่งๆแบบนี้นะครับนี่นะ นะครับ ห่วงก็จะเป็นเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ แบบนี้ทั้งหมดเลยเพื่อนๆเห็นไหม มีรอยยืดของเส้นโลหะเป็นวิ่งเป็นเส้นอยู่ตรงกลางด้วยนะครับอย่างเงี้ยนะเนี่ยนะฮะ แล้วก็เห็นไหมฮะเป็นครึ่งๆอย่างเงี้ยเลยนะ ก็จะเป็นวงรีทั้งหมดนะครับเห็นห่วงเนี่ยแยกเลยแต่บางทีก็ระวังเขาเอาห่วงไปใส่นะ โอเคครับวันนี้ก็เบื้องต้นนะฮะสำหรับการดูก็ประมาณนี้นะ ต้องเป็นแรงกระแทกนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีเส้นวิ่งเยอะๆนะ อ่าแล้วก็เหลี่ยมแหลมเปรี้ยวๆตรงนี้เลยนะครับโอเคนะเดี๋ยวค่อยมาทำรายละเอียดอีกทีนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ